คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 แล้วนะคะที่เราจะพูดคุยกันต่อถึงเรื่องราวของการปรับปรุงพรบเงินทดแทนและเราก็เชิญชวนไปแล้วนะคะว่าอยากจะให้ทุกคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของระบบประกันสังคมเนี่ยมาช่วยกันออกสิทธิ์ออกเสียงนะคะว่ามีปัญหาอะไร หรือว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรค่ะ ส่วนคนที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิการประกันตนนะคะยังสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้หมายเลข 023383837-9 ทีมงานขึ้นหน้าจอให้ตลอดค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วพรบเงินทดแทนเนี่ยก็เกิดมานานแล้วนะครับแล้วก็เพื่อที่จะต้องปรับปรุงให้มันสอดคล้องกับภาวะในปัจจุบันนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะต้องปรับปรุงเนี่ยมันมีอะไรบ้างฮะ
ค่ะก็มีหลาย ๆ ประเด็นทีเดียวก็ที่จริงแล้วเนี่ยมีการประชุมโดยสำนักงานประกันสังคมกองทุนเงินทดแทนเนี่ยค่ะจัดประชุมไปครั้งหนึ่งปี
ครับ
46
ครับ
ค่ะ
นะคะช่วงนั้นก็จัดประชุมฟังเสียงจากนายจ้างลูกจ้างว่าอยากจะให้ทำอะไร
อืม
ก็มีโอ้โหคอมเมนต์มาเยอะแยะหลายรายการทีเดียวนะคะคราวนี้จุดไหนทำได้จุดไหนทำไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยแต่ที่เป็นประเด็นหลัก
ครับ
ๆ เลยที่อยากจะถามท่านผู้ชมเลยล่ะค่ะวันนี้เราก็หยิบเอาเท่าที่หยิบได้นะคะ
ครับ
ก็เรื่องที่ของความต่างของลูกจ้างกับผู้ประกันตน
ค่ะ
เออ
อืม
ในภาพรวมนี้ผู้ประกันตนก็มี10 ล้านกว่าคนนะคะ
ครับผู้ประกันตนหมายถึงคนที่อยู่ในระบบสบส
ค่ะในระบบที่จ่ายเงินสมทบ 3 ฝ่ายค่ะ
นะฮะ จ่ายเงินสมทบอา
ค่ะ
3ฝ่ายเนี่ยอยู่มี10 ล้านกว่าคนแ
ครับและ
อืม
ต่ใน
ลูกจ้าง
ค่ะ ในจ้างลูกจ้างรัฐบาลจ่าย3ฝ่ายไตรภาคีแต่กองทุนทดแทนเนี่ยจ่ายโดยนายจ้างฝ่ายเดียว
อืม
ค่ะ
อ๋อครับๆ
ตามประเภทกิจการสมมุติว่าคุณรังสิมาทำงานเสี่ยงก่อสร้างอะไรเงี้ยนะคะหรือว่า
อืมต้องปีนตึก
แต่ผู้หญิงห้ามปีนตึกนะคะกฎหมายผู้หญิงห้ามปีนห้ามสูงคุณ
ต้องทาสี อ้าวเหรอคะ <chuckles> ค่ะ
อื
โดมปีนได้นะคะ
มๆๆๆ
ทำงานเสี่ยงมากเนี่ยก็จะอยู่เต็มอัตราของเงินสมทบเลย
ครับ
รัฐบาลกำหนดมาตั้งแต่ต้นเลยว่าให้เก็บเงินสมทบจากนายจ้างไม่เกิน
ครับ
5% แล้วเราก็มาเก็บ
อืม
2% อยู่พักหนึ่งพอวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 ต้มยำกุ้งเนี่ยค่ะก็ลดลงมาเหลือ 1% ในปัจจุบันนี้ก็เก็บเงินสมทบตั้งแต่
ค่ะ
0.2 ถึง 1% จากนายจ้าง
อ
จากฐา
อืม
ืม
นของค่าจ้างของลูกจ้างซึ่งไม่เกิน 20,000 บาท
ครับปีเดียว
ค่ะ
ต่อปีนะคะ
ต่อปี
20,000 บาทต่อเดือนนะคะแต่ว่าของประกันสังคมนี่ยัง
ต่อเดือน
15,000 อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
แต่ว่าซีลิ่งของกองทุนทดแทนเนี่ย 20,000 คราวนี้ 0.1 ถึง 1% เนี่ยจะแยกเป็นประเภทกิจการเช่นทำงานเสี่ยง 1 เลย
อืม
ทำงานไม่เสี่ยงแต่งตัวสวยๆนะคะขายของอะไรเงี้ยก็อาจจะเพิ่มที่
อ
0.2 20 สื
ครับ
ม
ตางค์อะไรเงี้ยนะคะมันก็จะมีการแบ่งประเภทของกิจการเนี่ยออกไปเป็น 16 ประเภทกิจการ
ค่ะ
อืม
เรามีการปรับปรุงที่จะขยายนะคะดูไปว่าจะมีการแจกแจงงานให้ละเอียดขึ้นเนี่ยอย่างไรบ้างเพราะว่าปัจจุบันนี้มีงาน
ครับ
ที่มันเกิน
ธุรกิจใหม่ๆ
ใช่เราอยู่หน้าค่ะอยู่หน้าคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ
ประกอบการใหม่ๆเยอะขึ้น ใช่
ทำงานอะไรที่มัน ปลีกย่อยลงไป
ครับ
ค่ะ
ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการแยกประเภทการทำงานเนี่ยออกเป็นหลายๆร้อยทีเดียวนะคะ
อื
ครับ
ช่วงปีก่อนไปดูก็400กว่าประเภทกิจการและป่านนี้คงจะละเอียดไปมากกว่านั้นนะคะอาจจะเยอะเยอะมากไปกว่านี้แต่
ม
ครับ
ของเราเนี่ยกำหนดไว้ คลุมไว้นะคะซึ่งก็จะมีการพิจารณาดำเนินการไปด้วยแต่ทีนี้การที่ลูกจ้างเนี่ยน้อยกว่าผู้ประกันตนเนี่ยเป็นเพราะว่าพระราชบัญญัติเงินทดแทนนี้นะคะให้การคุ้มครองเนี่ย ไม่เท่ากัน
ค่ะ
ค่ะจุดใหญ่ๆเลยที่เป็นปัญหามากเลยคือลูกจ้างของภาครัฐ
อืมๆ ครับ
นะคะก็จะได้ดูแลแต่ กองทุนประกันสังคมแต่กองทุนเงินทดแทนไม่ได้นะคะ
ครับ
ราชการส่วนกลางราชการส่วนภูมิภาคอบตอบจ
อืม
ลูกจ้างของเขาพวกนั้นเป็นผู้ประกันตนหมดแต่ไม่ได้เป็นลูกจ้าง
ครับ
อื
เออแต่ไม่ได้เป็นลูกจ้าง
ม
เพราะรัฐไปตีความ
เป็นผู้ประกันตนแต่ไม่ได้เป็น
ค่ะ ลูกจ้าง
ลูกจ้างของรัฐ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คราวนี้พอเวลาที่เกิดขับรถไปเนี่ยขับรถราชการ
ครับ
เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยมันก็เนื่องจากการทำงานใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
อืม
ก็ ดูแลไม่ได้
ดูแลไม่ถึง
ค่ะดูแลไม่ถึงเกิดทุพพลภาพไปเนี่ยก็ไม่มีใครดูแลใช่ไหมคะ
อืม
จุดนี้เองก็จึงทำให้พระราชบัญญัติครั้งนี้นะคะก็จะขยายความคุ้มครองออกไปสำหรับ ลูกจ้างนะคะที่ของส่วนราชการส่วนภูมิภาคนะคะและ ส่วนท้องถิ่น
ครับ
ให้เข้ามาในเรื่องของการที่ ราชการส่วนนั้นๆจะต้องจ่ายเงินสมทบนะคะ
ครับ อืม
แทนนายจ้างเนี่ยเข้ากองทุนเงินทดแทนด้วย
ครับ
เมื่อวานนี้มีการประชุมร่วมกันค่ะระหว่างอนุกรรมาธิการติดตามประเมินผลนโยบายและกฎหมายแรงงานโดยสสเรวัตอรีรอบนะคะสสภูเก็ตเป็นประธานอยู่ก็นำทีมอนุกรรมการทั้งหมดเนี่ยไปประชุมร่วมกับประกันสังคม
ครับ
ค่ะ
ตัวแทนนายจ้างลูกจ้างทั้ง เรียกว่าสภาองค์การนายจ้าง12สภาสภาองค์การลูกจ้าง14สภาแล้วก็มีของสมานฉันท์ของคุณวิไลวรรณแซ่เตียด้วยคือเชิญให้หมดให้กว้างที่สุดนะคะ
อ๋อ ครับ เดี๋ยว
มาประชุมกัน
การประชุมจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวไปคุยกับคุณนลินทร์ก่อน
อาใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่ามีสายเข้ามาจากกทมนะครับ
มีสายเข้ามาได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านอาจารย์คุณโดมและก็พิธีกรสุดสวย
โอ๊ยขอบคุณค่ะคุณนรินทร์เชิญค่ะ
ครับ เชิญครับ
พอดีลุงดาริน ผู้ประกันตน33ปีอะไร
ไม่ได้ยินนะคะ
มาตรา33 ครับผม
ค่ะอยู่มาตรา 33นะคะ
ครับต่อเนื่องนะฮะและตอนนี้ก็กะว่าสิ้นปีเนี่ยถ้าไม่มีปัญหาใดๆใช่ไหมครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อาจจะได้รับบำนาญ
อืมสิ้นปีนี้คาดว่าจะได้รับบำนาญ
ครับผม
ค่ะ
และตอนนี้ก็ทราบข่าวว่าในเมื่อรับบำนาญแล้วผู้เงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยจะไม่ได้รับ
ค่ะก็คือคุณนรินทร์เนี่ยทราบข่าวมาว่าพอได้รับบำนาญปุ๊บนะคะจะไม่ได้รับเบี้ยของผู้สูงอายุค่ะอาจารย์
ใช่ปัจจุบันเนี่ยลุง
ค่ะเชิญค่ะ
ครับเชิญครับ
ปัจจุบันเนี่ยลุงนารินก็ได้รับ600 บาทแล้วครับ
ครับ
อ๋อตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ครับผมแต่ยังทำงานตามปกติอยู่
อายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
อายุ น่าจะ61นะฮะ
อืม
น่าจะ61นะ
2495ครับผม
<chuckles> ค่ะตอนนี้ก็น่าจะ61ยังทำงานอยู่ด้วย
ครับครับ
ปกติครับทำงานตามปกตินายจ้างก็รักตามปกติครับผม
อ๋อก็คือ ค่ะนายจ้างก็รับตามปกติ
ก็อายุเกิน 55ปีแน่นอน
และก็ข้อที่สองก็อยากจะสอบถามว่าในเมื่อรับ
อ่า
แต่ไม่ได้ยิน
บำนาญแล้ว
ค่ะ
และก็ถ้าเกิดเจ็บป่วยเนี่ยอยากจะอยู่กับประกันสังคมต่อ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าผลัดให้30 บาทเสียเกียรติครับผม
อืมก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณนรินทร์เนี่ยจะได้รับเงินบำนาญก็ยังอยากที่จะรักษาในระบบประกันสังคมใช่ไหมคะ
ใช
อื่
เราอยู่มา 20 ปีแล้ว
ม ค่ะ
ครับผม
ปัญหาของคุณนรินทร์ก็คือว่าอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดรับเงินบำนาญแล้วเนี่ยจะเป็นผู้ประกันตนต่อหรือไม่
ค่ะ
อ๋อตอนนี้คิดว่า
ใช่ไหมใช่ไหม
คงสมมติว่าไม่แล้ว
ไม่แล้วนะคะ <laughs> แล้วคำถามของคุณนรินทร์คืออะไรคะ
ครับผม ฮะ
คำถามของคุณนรินทร์ที่จะถามอาจารย์ตู่คืออะไรคะ
คือถ้าเกิดว่ารับบำนาญเรียบร้อยแล้วก็ออกจากงานเรียบร้อยแล้วอยากจะรักษากับประกันสังคมเหมือนเดิม
ค่ะ
อืม
<laughs>
คือรับบำนาญแล้วอยากอยู่กับ
ประกันสังคมด้วย
ประกันสังคมใช้สิทธิ์แต่ไม่อยากใช้บัตรทอง
โอเค
ค่ะ
ใช่ไหม
ถูกต้องไหมคะ
<laughs> เสียเกียรติเสียเกียรติ
<laughs> ถูกต้อง
ได้ไหมคะอาจารย์ตู่
ครับ
ตรงนี้กฎหมายก็ไม่ได้เขียนไว้แต่ว่าในกฎหมายที่ทางคณะอนุกรรมาธิการ ออกแบบแล้วก็ร่างไปประกบเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีบำนาญหรือว่ามีรายได้ทุกอย่างทุกประเภทเนี่ยแล้วยังประสงค์ที่จะเป็นผู้ประกันตนต่อเนี่ย เราก็จะให้ส่งเงินที่เกิดจากรายได้ตรงนั้นเนี่ยเข้ามาด้วย
ครับ
ค่ะ
อืม
มันก็จะเป็นการรักษาสิทธิ์อันนี้ก็เป็นแนวคิดจากประเทศอังกฤษหรือว่าประเทศต่างๆที่เขาปฏิบัติกันนะคะ
ค่ะ
อย่างสมมุติว่าอย่างของเราทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าได้รับสิทธิประโยชน์กรณีเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานเงินชดเชยอย่างเงี้
ครับผม
ครับ
ยได้ไปปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะไม่ถือว่าเป็นเงินได้
อืม
ใช่ไหมคะก็จะไม่มีการส่งประกันสังคมก็ทำให้ระหว่างที่เจ็บป่วยอยู่เนี่ย
ครับ
ผู้ประกันตนก็ไม่ได้ส่งเงิน
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าหากว่าเป็นแนวคิดใหม่เนี่ยก็คือว่าระหว่างที่นอนเจ็บป่วยอยู่เนี่ยได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ 50%
ครับ
อืม
ตัวนี้ก็เอา 5% เนี่ยกลับเข้ามาส่งประกันสังคม
ครับ
ค่ะ
สิทธิ์มันก็จะไม่มีวันขาด
อ๋
อืม
จะไปตายเดือนที่7 เดือนที่8หรือจะไปตอนไหนเนี่ยสิทธิ์ยังอยู่และสิทธิ์กรณีเสียชีวิตมันก็จะยังอยู่
อ ค่ะ
ครับ
เออ
คืออยากจะเรียนคุณนรินทร์นะคะว่าสิ่งที่มันเป็นนวัตกรรมหรือว่าเป็นสิ่งที่จะปฏิรูปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาก
ครับผม
แล้วแต่ว่าทาง คณะอนุกรรมาธิการติดตามนโยบายและ กฎหมายแรงงานของสภาผู้แทนขณะนี้นะคะก็ได้ร่างตัวนี้แล้วค่ะ
ครับผม
วันพุธหน้าเนี่ยจะเข้าประกบก็ลองติดตามข่าวดูนะคะ
ครับ
ว่าเราจะนำ
ครับผม ขอย้อนอีกข้อหนึ่งฮะในเมื่อรับ
อาค่ะ
บำนาญเสร็จแล้วก็เงินผู้สูงอายุเนี่ยยังได้รับเหมือนเดิมไหมครับผม
อื
<laughs> อาจารย์ตู่เนี่ยเป็นข้าราชการบำนาญก็ไม่ได้เงิน500ของรัฐอยู่นั้น
600กับปัจจุบัน 600
600
600 600ขอโทษค่ะคือขึ้นราคาแล้วเห็นตอนนั้นบอกกทมจะให้ตั้ง
ค่ะ
ครับ
1,200อาจารย์ตู่ก็ยังว่าสิทธิขั้นพื้นฐานนี่มันต้องเท่ากันนะ
อืม ค่ะ
<laughs> ทีนี้อย่างนี้ค่ะ เงินเนี่ย ทางประเทศเราเนี่ยอยากจะบอกว่าเราแบ่งเป็น2อย่างคือแบบที่ได้จากเงินสมทบกับแบบที่เป็นการสงเคราะห์เมื่อสักครู่นี้คุณนรินทร์บอกว่าแหมมันเสียศักดิ์ศรีเหลือเกินที่ไม่อยากจะไปเข้าโรงพยาบาลที่ต้องไปใช้บัตรทองอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้คุณนะคิดเหมือนกับที่เข้าโรงพยาบาลนี่เหมือนกันคือถ้าเรามีเงินบำนาญที่สร้างสมมาจากสิทธิของเราแล้วเนี่ยมันย่อมมีความรู้สึกภาคภูมิใจมากกว่าการรับการสงเคราะห์
อืม
นะคะ เงิน600บาทเนี่ยมันก็
ต้องยอมตัดใจ
อะไรนะ ให้กับคนที่เขาลำบากกว่าเรา
ให้กับคนอื่นอา
ค่ะคือเป็นเพื่อนร่วมชาติ
ครับ
ร่วมประเทศแล้วเขา
เฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยทุกข์สุข
ไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงระบบประกันสังคม
ครับ
ค่ะ
ค่ะก็เลยให้ทางงบประมาณตรงนี้ไปใช้จ่ายตรงนั้นเถอะ
ครับผม อ่า
ขณะนี้เองเนี่ยบางที เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุกรณีตายยังจ่ายไม่
ครับผม
ครับ
พอเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
2,000 บาทบวกกับ600 บาทนี่ก็มันก็โอเคอยู่
ค่ะ คราวนี้ถ้าคุณนรินทร์ส่งไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ได้เป็น 2,000 บาทนะมันเยอะกว่านั้นเพราะว่ามันจะขึ้นปีละ
ครับ
1.5
ครับผม
ถ้ายังแข็งแรงดีอยู่เนี่ยก็ส่งไปอีกสัก5ปีสิคะ5ปีก็ได้อีก
ครับ
อื้อฮือ
7.5% มันก็เกิน 600นี่แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
คะค่ะ
ครับ ผมถามแทนคุณนรินทร์นิดหนึ่งครับกรณีถ้าผมรับบำเหน็จเอาเงินก้อนมา
ได้ค่ะ ค่ะ
รับบำเหน็จนะครับตามมาตรา33นะ
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าพอรับมาแล้วเนี่ยผมไปสมัครมาตรา39 เนี่ยส่งต่อไปได้ไหม
ค่ะส่งต่อไป เริ่มนับเดือนที่1ใหม่กว่าคุณจะไปครบ180
อา
เดือนก็15ปีเอ๊ะจะมี
เออแต่ว่าได้บำเหน็จแล้ว
เอาแค่รักษาพยาบาลค่ะอาจารย์อาจจะไม่ได้มองถึงเรื่องการสะสมข้างหน้า
ก็ เขาต้องการแค่รักษาพยาบาล
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม
อ๋อได้เลย
ค่ะ แต่ว่าต้องไม่เกิน6เดือนจากที่ออกจากงานนะคะ
อา
ค่ะ
ครับครับ
ครับ
เพราะมาตรา39นี่จะล็อกไว้คือว่าไม่ได้ล็อกอายุแต่ถ้า
ครับผม
อืม
เป็นมาตรา33เกิน60แล้วไม่รับ
ครับผม
ค่ะ
นะคะ
อืม
คุณนรินทร์มีทางออกแล้วนะคะ
อืม นี่
<chuckles>
คุณโดมแนะนำให้เรียบร้อยเลยนะคะคุณนรินทร์
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งสามท่านครับผม
ค่ะ
ครับ
อา
แล้ว
มีอีกสายหนึ่งใช่ไหมครับ
อีกสายหนึ่งค่ะคุณจินตนาจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะสวัสดี
เชิญค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตุ๊ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญ
เชิญ
เชิญค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถามเลยค่ะ
อ๋ออยากสอบถามเพราะตอนนั้นทำงานอยู่ที่สมุทรปราการนะคะแต่ออกมาได้2
ค่ะ
เดือนแล้วยังไม่ได้มีงานทำเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะตอนนี้
แจ้งว่างงานหรือยังคะ
อะไรคะ
แจ้งรับเงินว่างงานหรือยัง
ยังเลยค่ะยังไม่ได้ไปติดต่อเลยค่ะ
อ๋อไปติดต่อได้แล้วล่ะค่ะเพราะว่าถ้าเกิน30วันแล้วเนี่ย ก็ จะไม่จ่ายย้อนหลังให้ทีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณจินตนา
ปีนี้ 39แล้วค่ะ
อ๋อ39แล้วก็ถือว่ายังไปใช้สิทธิ์กรณีว่างงานนี้ได้นะคะ
อืม
ไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคม้เลย
นะคะ แต่ตอนนี อยู่ภูเก็ตอะค่ะต้องไปติด ตอนแรกทำงานอยู่ที่สมุทรปราการนะคะแล้ว
ทำ
ครับ
ติดต่อที่ภูเก็ตได้ไหมคะ
ปีใหม่
มีออนไลน์
มาภูเก็ตอะค่ะ
กลับบ้านไปแล้วกลับบ้านไปแล้วใช่ไหมบ้านอยู่ภูเก็ตใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะบ้านอยู่สมุทรปราการนะคะนี่แม่อยู่
อ๋อ
อ๋อ
กับเพื่อนที่ภูเก็ตแล้วตกงานนะคะไม่ได้ไปทำงาน
อ๋อ
ได้ค่ะ
ครับ
ได
ได้เหมือนกั้น
เหมือนกันค่ะ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้มีการออนไลน์ถึงกันทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะ
ค่ะ
อ๋อแล้วจะได้สิทธิ์ไหมคะต้องมีใบลาออกหรือเปล่าคะ
ต้องมีหลักฐานค่ะ
หลักฐาน
ต้องมีหลักฐานค่ะ
ใบลาออกเหรอคะ
ค่ะหลักฐานนี้ทางประกันสังคมจะเช็ครู้แล้วนำบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยเข้าไปนะคะในเลข13หลักเนี่ยจะขึ้นหน้าจอเป็นชื่อของคุณจินตนาเลย
ค่ะ
ครับ
เราก็จะรู้
อืม
ค่ะ
ว่า